ล่าสุดหลุดออกมาแล้วหลุดออกมาแล้วน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลุดออกมาแล้ว ป้ายใหม่พร้อมเสิร์ฟว่าซั่นเอาแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมทักทาย FC แฟนคลับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับเสี่ยผานคนโกสุริโยบานทา
บู
มีแตะโกไปหนาคาดว่าน่าจะเต็มเต็ม
ซ้อมไว้ว่าซั่นเถาะผู้ใดได้โตใดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อสันวันดี
อืม
16 ตุลาคมพี่น้องเป็นมื้อที่หลายๆคนเฝ้ารอคอย1กับ16นี่แม่นบ่
อืม
อ่ะล่าสุดน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลุดออกมาแล้วหลังจากเตยล่าแล้วพยาพาน
ครับ
ลงจากหานมาเตรียมเดินทางกลับศรีสะเกษพี่น้อง แต่ว่าระหว่างทางพยาพานไปพ้อทีมงานระเบียบวาทศิลป์พร้อมเด้รถบัสของระเบียบวาทศิลป์เมื่อคืนนี้ระเบียบวาทศิลป์มาทำการแสดงที่จังหวัดขอนแก่นแม่นบ่
อืม อืม อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงกะเล่นอยู่ขอนแก่นคือกันบาทที่
ขอนแก่นสองมือแล้ว
ขอนแก่นสองมือแล้ว
อืม
แม่นบ่บาทที่นี่พี่น้องระหว่างที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกำลังสิเปิดรถนี่ล่ะพยาพาน
ว่า
หลุดออกมา
อืม
ป้ายใหม่พร้อมเสิร์ฟว่าซั่น
อืม
อ้าวเป็นจังไดป้ายใหม่ตัวใดล่ะพี่น้อง
อืม
6895แต่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงย้ำเด้ย้ำกับพอนนท์เด้เสียนนท์ว่าอีหยังก่อกบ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 แหมป้ายทะเบียนเพิ่นแหม
อืม อืม
พี่มอนอิงว่ากบกะซี่ตัวซี่ขาอ้าวก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะแต่ต่อ
อืม แต่ว่ากบบ้านตุข่อยเขาตีเป็นเก้าเด้
แนวใด
เอากบเก้า
โอ้กบเก่า
เออ
เอาก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันจังซี่แหมพี่พานแต่ว่าสำหรับป้ายขาวของ
อืม อืม
Fortuner รถน้องอุ๋งอิงก็คือ6895แต่มื้อเช้านี้ให้คำผานป้ายเก่าป้ายแดงนั่นก็ถิ่มบ่ได้1062เป็นป้ายแดงเพราะว่าป้ายแดงบ่ทันได้เอาออกมื้อนี้ล่ะเพิ่นสิเปลี่ยนเป็นป้ายขาว
อืม นี่แหละ ออกแน่แม่
ออกแน่แม่แม่นบ่
เต็มเต็มนะข่อยอ่ะ
แม่นบ่
62เนี่ยเอ้ย
1062เอาว่าหันคือเห็นโซกันกับแม่เฒ่าอยู่ลงโตกันไป
เออ โอ้ยซื้อเลขมีแต่ศูนย์
มีแต่ศูนย์
เออ
แนวใด
ว่าสิรับกินว่าข่อยใจบ่ไหวพะนะ
เออ
แม่แล้วก็สิไปเว้าสามตัวเนาะ
ดูถูกกันโพดติ
เออ สามตัวแล้วบ้านร้อยหนึ่งนี่มันหน่อยๆเด้พะนะสิหาแสมาให้กูพะนะกับแม่ก็เล่าอยู่ดอกว่า
เอาจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ดวงใครดวงมันแต่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็หลุดออกมานี่ล่ะป้ายใหม่พร้อมเสิร์ฟเพิ่นว่า หรือว่าน้องอาจสิหมายถึงว่า
อืม
พร้อมที่สิติดป้ายขาวแล้วบ่จังซี่นะก็มีหลายตัวเลขถ้าสิเว้าเรื่องตัวเลขหลายโพดดอกเพิ่นคำผานเว้าบ่หวาดบ่ไหวแม่นบ่
เออ ลาย ข่อยรวบรวมมาให้แล้ว
รวบรวมมาให้แล้ว
แมน
มาแต่ไสอีกล่ะ
อันเอาป้ายแดงอีหลาก่อนป้ายแดงอีหลาอันเก่าอันใดก่อน
1062
นั่นบัดที่นี่พี่น้องป้ายขาวที่สิติดมือนี่ละ6895แล้วยังมีแบงค์แดงของอีหลาอีก
แบ่งแดงมาแต่ไสอีกล่ะบัดนี้
แบงค์ร้อยแบงค์ร้อย
แบ่งร้อย
คือเก่าเหมือนเดิมนั่นล่ะ แบงค์ร้อยพี่น้องได้1723623
อืม 172 3623
แม่น
อ้าว
แล้วก็มีจับฉลากอยู่ที่อำเภอชุมแพ เออ 10778 โอ้สันบ่จับตั้งหมดก่อน
10 จังได 01
โอ้ 01
01778
เออ
01778เอาเลือกเอา
เรียกเอาพะนะ โอ้ย
เลือกเอา
ตายแล้ว
แล้วแต่ดวงไผดวงมัน แต่ว่า FC แฟนคลับหลายๆคนก็รวบรวมแล้วสำหรับกลุ่มตัวเลขที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลุดออกมา
แม่น
หรือว่าตัวเลขอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ใกล้ๆกับตัวน้องว่าซั่นเถาะ เอาก็บ่ผิดดอกพี่น้อง พอได้ลุ้น พอหัวใจกระชุ่มกระชวย พญาคำผาน แม่นบ่ล่ะ พอได้ลุ้นนำเพิ่น อันสันบ่ซื้อหลายจั่งซี้ก็บ่มีลุ้นบ่มีหยังซี้แหม ชีวิตมันก็สิบ่มีสีสัน แม่นบ่ล่ะ
หัวใจข่อยเต้นบ่ดีปานใดซำนี้
เป็นจั่งใด
โอ้ย สิว่าสิรอๆ 3 โมง 4 โมง ข่อยคือสิบ่เป็นตาไหวว่ะ
เป็นจั่งใด
คือยังสิถืกอยู่บ่เซานี่
คือจั่งสิถืกบ่เซาประมาณนั้น
เออ ประมาณนั้น เอา
ซ้อมไว้
เอา ได้ร้องเพลงแหน่เด้อ มื้อแลงเด้อ
บาดที่นี่เป็นจั่งใดพี่น้อง เรื่องเกี่ยวกับตัวเลขผ่านไปเนาะ มื้อคืนนี้สำหรับสาวน้อยหนึ่งแล้วก็สาวน้อยสองพญาพาน มีงานเทิงสองหม่องสองบ่อนเลย สาวน้อยสองลำเพลินโชว์ทำการแสดงที่จังหวัดมหาสารคามติ สาวน้อยหนึ่งอยู่ที่ชุมแพจังหวัดขอนแก่น คนอะหยะเต็มเทิงสองเวที
ครับ
แม่นบ่ เขาไปเบิ่งภาพบรรยากาศ เมื่อคืนนี้ผู้เป็นลูกสาวอยู่กับวงหนึ่งชุมแพ ผู้เป็นพ่ออยู่กับวงสองอยู่สารคาม เตยล่าแล้วเสร็จเรียบร้อย ทางด้านของผู้นำทีมงาน บอสโจพี่น้อง เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ เลี้ยงเหมาปิ้งไก่ ให้กับทีมงานคอนวอย กินอิ่มนอนหลับว่าซั่นเถาะ ก่อนที่จะลุยงานต่อ สำหรับสาวน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นงานเปิดฤดูกาลรอบสอง วันที่ 17 อยู่ที่อิหยังก่อพญาผาน
ลานเมกาเชฟร้อยเอ็ด
เมกาเชฟร้อยเอ็ด รู้สึกว่าสาวน้อยเคยมาลงแล้ว
ถ้าจำบ่ผิด
ถ้าจำบ่ผิดเคยมาลง
ตอนแรกเขาว่าแม่นโรบินสันแม่นบ่ เออ บัดนี้เพิ่นมีการเลื่อนแม่นบ่ เพิ่นย้ายสถานที่
ย้ายสถานที่
บ่แม่นเลื่อน ก็ไปเป็นลานเมกาเชฟร้อยเอ็ด
เพิ่นว่าเป็นพื้นปูนเด้
พื้นปูน
พื้นปูนหมดเลย แม่นบ่ ก็ดี
แล้วก็เดินทางสะดวก ถ้าผู้ใดอยู่โซนทางทิศตะวันออกของร้อยเอ็ดกะนี่เลยพี่น้อง แล่นเส้นธวัชบุรี หรือว่าแล่นเส้นโพนทองนี่ ตรงเข้าร้อยเอ็ดเลย อยู่ใกล้ๆ บายพาสนั่นล่ะ ไปนี่ไฟเหลี่ยมยาบๆ อยู่ดอก
โอ้ย ไฟพุ้นแล้ว ส่องขึ้นเทิงฟ้าพุ้นแล้ว
เป็นสนามคอนกรีตทั้งหมด กว้างขวาง โอ่โถงติดถนนเลยก็ว่าได้
ถ้าว่าคอนกรีตนี่ก็หายห่วงแล้วล่ะพญาผาน แม่นบ่ อ้าว บัดที่นี่เป็นจังใดเมื่อคืนนี่เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นงานแรกแหกหมานของสาวน้อยลำเพลินโชว์ หลังจากเปิดฤดูกาลผ่านพ้นไปแล้วพญาผาน
ครับ
ผู้ใดก็เว้าฮอดเว้าถึงกันหลาย FC แฟนคลับ มื้อเช้านี่เลื่อนไปทางใดก็เห็นมีแต่คนออกมารีวิว สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ เวทีของเพิ่นเข้าไปเบิ่งแล้วพี่น้อง เมื่อคืนนี้เห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันหลายคนอยู่ เข้าไปเบิ่งใน ไลฟ์สดของเพิ่นแม่นบ่ฉากแสงสีเสียงคือว่าสุดยอดเลยทางด้านของพระเอกผู้นำทีมงานพระเอกวาศิวดลก็มีการออกมาเคลื่อนไหวอยู่บ่เศร้ามาพูดคุยกับ FC แฟนคลับ ในไลฟ์สดอยู่บ่เศร้าสั่นเถาะคอมเมนต์ถามเป็นจังสันเป็นจังสี่ แต่ละคนออกมาถือว่าบ่ธรรมดาอ่ะถือว่าเจเนอเรชันใหม่ของสาวน้อยลำเพลินโชว์แต่ละคนก็สุดยอดเว้าฮอดเว้าถึงมื้อเช้านี้เห็น FC แฟนคลับรีวิวกันมากหน้าหลายตาบ่ว่าสิเป็นน้องแก้มปนัดดาหลายๆคนก็ว่าเสียงสาเสียงผูงดีน้องมานะจังสิแหมน้อง
หมิว
ฮักแพงวรัญญาพรน้องหมิวชนทิชา พี่หมิวรัชดาพรนี่แฮงบ่ต้องบอกถึงเลยว่าซั่นเถาะ
เป็นตะนายตะพอกาใช่นั่นล่ะ
เป็นจังได
เกียบนอก อย่ามาคุมเซิง
ข่อย แฮงเป็นห่วงเราอยู่เราสิได้พอหางานบ่ซั่นเด้สันเต้นจังสิโดดลงพุ่นเด้พยาพาน
แต่ว่าถ้าผู้ใดเว้าเรื่องสาวน้อยลำเพิ่นโชว์เนาะพี่น้องเนาะผมก็ขอเตือนจังหน่อย
เตือนแนวใด
สำหรับผู้สูงวัย
เออ
ถ้าสมมุติว่าร่างกายบ่พร้อมอีหลีบ่อยากให้ไปเบิ่งปานใดดอก
เป็นจังไดเป็นจังได
ห่าวโพด
หาโพด
เออ
เอามันก็ดีเด้ล่ะพยาพาน
ดีจังไหนดนตรีขึ้นนักร้องขึ้นนั่นห่าวน้ำเขานั่นหันใจบ่ทันได้เป่าน้ำบ่เด้อ
อืม อื มอืมอืม
มวนแห้งมันต่อเอาหลังจากที่ว่ากันว่าเปิดฤดูกาลแล้วตอนนี้งานเข้ามาในมือละ5คิว6คิวสาวน้อยลำเพิ่นโชว์
เอา อืม
ผู้จัดการเพิ่นถือว่าปีนี้รับแขกผู้จัดการใหม่เลย
อืม
หาเอาให้ทันนะต่อคิวมาหลายแห้งว่าซั่นว่า
อ่ะ
เอา
สมกับเพิ่นสอบมาอย่างหนักหน่วงเนาะพี่น้องเนาะสำหรับพระเอกผู้นำทีมงานพระเอกวัดศิวดลเป็นกำลังใจให้เพิ่นนำคือเก่าเหมือนเดิมแล้วสำหรับ FC ผู้ใดอยากเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไปให้กำลังใจสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่งพี่น้องเปิดฤดูกาลรอบ2ที่เมกาเชฟจังหวัดร้อยเอ็ดเสือว่าคนหลายแท้แน่นอนน่าสิมีกลุ่มปิดพร้อมแม่นบ่พยาพานอันนี้คือบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งเด้แต่คิดว่าน่าจะมีกลุ่มปิดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะจังสันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังสวยจักหน่อยมื้อนี้ท่านบ่บุพยาพาน
ครับ ท่าน
ท่านคือเก่าแม่นบ่
เอา4 โมงแลงขอให้พี่น้อง FC แฟนคลับที่รับชมทางช่อง Mungkorn Esarn สุผู้สุคนโชคดีโชคหมานลำลำรวยๆถูกหวยรางวัลที่1แล้วอย่าลืมจ้างหมอลำเนี่ยเด้อแล้วก็เซิร์ชข่อยไปนำเนี่ย
อ่ะจังสันเนาะพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ